นี่นะคะเมื่อวานเนี่ยเราเราแก้สมการนะคะไปถึงข้อที่ห้าแล้วเนาะแล้วก็เอ่อเป็นสมการที่ไม่ซับซ้อนนะคะก็คือสามารถที่จะ กำจัดนะคะตัวเลข ที่อยู่ฝั่งเดียวกันกับตัวแปรนะคะได้ในครั้งเดียวนะคะเพราะว่าที่เราเอ่อผ่านมาเนี่ยหนึ่งถึงห้านะคะหนึ่งถึงห้าข้อใหญ่เนี่ยนะคะก็จะเป็นการกำจัดแบบแค่ตัวเลขตัวเดียวเท่านั้นนะคะมันก็เลยง่ายนะคะแล้วก็รู้เลยว่าอ๋อฉันจะต้องกำจัดตัวนี้นะคะจะต้องกำจัดลบเจ็ดส่วนเก้าจะต้องกำจัดลบสิบห้าออกไปนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือว่าง่ายนะคะก็เลยใช้สมบัติของการเท่ากันนะคะก็ยังอยู่ที่เป็นการกำจัดแบบ เขียนแบบชัดเจนนะคะว่าอ๋ออันนี้ต้องเอามาลบนะต้องเอามาหารนะต้องเอามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ วันนี้นะคะจะเป็นสมการที่ยากขึ้นนะคะซับซ้อนขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะก็เลยจะขอใช้วิธีลัดนะคะเหมือนที่เราเคยเรียนตอนประถมนั่นแหละนะคะวิธีลัดที่เราเรียกว่าการย้ายข้าง นะคะซึ่งการย้ายข้างเนี่ยนะมันก็คือการกำจัดตัวแปร แต่มันเป็นวิธีลัดนั่นเองนะคะสมมุติว่านี่คือวิธีตรงนะคะ อ่านี่คือวิธีตรงเนาะ สาม เอ ลบสี่เท่ากับแปดนะคะนี่คือวิธีตรงนะคะ เวลาจะกำจัดนะคะเวลาจะกำจัดก็คือตัวไหนที่มาหลัง ก็ต้องออกไปก่อนนะคะซึ่งเราจะต้องกำจัดตัวไหนก่อนคะลูก
ลบสี่ครับ
อ่าถูกต้องค่ะเพราะว่าสามเนี่ยมันคูณกับ a ก่อนถูกไหมเราต้องลำดับความคิดดีๆเนาะ สามมันคูณกับ a ก่อนแล้วค่อยเป็นลบกับสี่นะคะดังนั้นคนมาหลังต้องไปก่อนจ้ะนะคะอ่าน้องมีบัวก็ตอบลบสี่ต้องย้ายไปก่อนนะคะทีนี้ถ้าเป็นวิธีปกติธรรมดานะคะเราจะกำจัดด้วยวิธีนี้ นะคะก็คืออยากกำจัดลบสี่นะคะก็ต้องบวกสี่นะคะทั้งสองข้างของสมการนี่คือวิธีปกตินะ นี่คือวิธีปกตินะคะอ่านักเรียนก็จะได้อีกบรรทัดหนึ่งก็คือลบสี่กับสี่เนี่ยมันได้ศูนย์ถูกไหมคะมันได้ศูนย์แล้วก็นักเรียนก็จะได้ตรงนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยนะทีเนี้ยนะคะถ้าเป็นวิธีลัดนะคะถ้าเป็นวิธีลัดนะอ่ะอันนี้เดี๋ยวต่อก่อนนิดนึงให้มันจบนะ อา สามนะคะก็ต้องย้ายไปเหมือนกันเพื่อให้มันเหลือ a ตัวเดียวสามย้ายไปทำอะไรลูก สามย้ายไปทำอะไร สามมันทำอะไรกับ a ต้องย้ายไปทำอะไร อ่ามันต้องหารถูกไหมคะทีนี้ถ้าเป็นวิธีตรงๆอ่ะเดี๋ยวเขียนก่อนถ้าเป็นวิธีตรงๆก็คือต้องหารสามออกทั้งสองข้าง ถูกไหมคะต้องหารสามออกทั้งสองข้างมันก็เลยได้เป็น a นะคะเท่ากับสิบสองส่วนสามหรือ a เท่ากับสี่นั่นเอง นะคะ อันนี้เป็นวิธีตรงๆแต่ถ้าเป็นวิธีลัดที่เราได้ยินกันมาตอนประถมก็คือการย้ายข้างนะคะการย้ายข้างการย้ายข้างมันก็จะเขียนสั้นลงเท่านี้ค่ะเนื่องจากว่า อ่า สาม เอ ลบสี่เท่ากับแปดนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะกำจัดตัวไหนก่อน ก็คือกำจัดลบสี่นะคะ เราจะกำจัดลบสี่ด้วยวิธีการบวกสี่ทั้งสองข้างนะคะ การบวกสี่ทั้งสองข้าง แล้วพอเรากำจัดด้วยบวกสี่นะคะ ไอ้สี่ตัวเนี้ยมันก็จะหาย ลบสี่ตัวเนี้ยมันก็จะหายไปอัตโนมัตินะคะ มันก็เลยเหลือแค่ สาม เอ ตัวเดียวนะคะ เราก็เลยเรียกมันว่าย้ายข้าง นะคะ เราก็เลยเรียกเหมือนว่ามันวาร์ปมาฝั่งนี้นะคะ จริงๆมันไม่ได้วาร์ปหรอก แต่แค่ตัวนี้มันหายไปแค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้มันหายไปเอง แล้วก็ตัวนี้เพิ่มมาจากการบวกเข้าทั้งสองข้าง นะคะ นักเรียนก็เหมือนกับมันย้ายมาวาร์ปมานะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าย้ายมาเลยก็ได้นะคะ ให้เป็นที่เข้าใจตรงกันแล้วก็จะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ อ่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะได้แปดบวกสี่เท่ากับสิบสองนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมคือย้ายสามมาทำอะไรคะ
หารครับ
ย้ายสามมาหารนะคะ จริงๆมันก็ได้มันก็ไม่ได้ย้ายหรอกนะคะ มันไม่ได้วาร์ปมานะ แต่ว่า เรากำจัดด้วยการหารสามออกทั้งสองข้างก็ ข้างนี้มันสามมันก็จะโดนตัดหายไปก็เหลือแค่ a ตัวเดียวนะคะ ก็เลยพูดว่ามันเป็นการวาร์ปมาการย้ายมานั่นเอง นะ แต่ก็ได้คำตอบเท่ากันค่ะ a เท่ากับสี่เหมือนกันค่ะ สิบสองหารสามเท่ากับสี่นะคะ ทีนี้นักเรียนก็จะเห็นว่าอ๋อการย้ายข้างนี่คือมันง่ายอยู่แล้วนะ นักเรียนเรียนมาตั้งแต่ประถมอยู่แล้วนะ ย้ายข้างย้ายข้างนะคะ ย้ายข้างนี่ก็คือเป็นวิธีลัดที่ทำได้เร็วขึ้นแล้วก็เข้าใจได้มากขึ้นนะคะ ก็จะอ๋อนี่มันมาฝั่งนี้นี่เองอ๋อมันมาฝั่งนี้นะคะ มันหายไปเพราะว่าคิดว่ามันมาฝั่งนี้นั่นเองนะคะ ก็ได้คำตอบเท่ากันนั่นแหละนะ ทีนี้อยากเช็คคำตอบก็สามารถเช็คได้โดยการนำสี่มาแทนลงใน a นะคะ ก็สามคูณ a ก็คือสามคูณสี่นะคะ แล้วก็ลบสี่เท่ากับแปดจริงไหมเนาะสามคูณสี่ได้สิบสอง สิบสองลบออกสี่เท่ากับแปดนะคะ เป็นจริงแปลว่าคำตอบของเราถูกต้องนะคะ คือ a เท่ากับสี่นั่นเอง นะคะ ประมาณนี้นะ อ่า ข้อที่แปดก็เช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่แปดก็จะบอกว่า เศษหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับวงเล็บ c บวกสามเท่ากับหนึ่งนะคะ ตัวนี้ถ้าจะกำจัดต้องกำจัดตัวไหนก่อนระหว่างหนึ่งส่วนสองกับสาม ใครมาหลัง
หนึ่งส่วนสองครับ
อ่าคนที่มาทีหลังคือหนึ่งส่วนสองนะคะ เพราะว่า c นี่มันต้องบวกกับสามก่อน ดังนั้นคนที่มาทีหลังคือหนึ่งส่วนสอง นะคะ เราก็ต้องเอาไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โดยถ้าใช้วิธีย้ายข้างนะ อันนี้เป็นวิธีตรงๆนักเรียนไปอ่านเองได้นะคะ ถ้าเป็นวิธีย้ายข้างเนาะครูก็จะ ย้ายหนึ่งส่วนสองมา ซึ่งหนึ่งส่วนสองมันทำอะไรอยู่กับวงเล็บ c บวกสามคะ มันทำอะไรอยู่
หารครับ ไอ้คูณครับ
มันหารเนาะคะมันคูณอยู่ เพราะฉะนั้นหนูต้องย้ายมาหาร นะคะอ่าหนูต้องย้ายมาหาร แต่ว่าวิธีการหารเศษส่วนต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ ดังนั้นหนึ่งคูณสองส่วนหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ
เท่ากับสองครับ
เท่ากับสองนะคะ จากนั้นก็ย้ายบวกสามมาเลย บวกสามย้ายมาเป็นอะไรคะ มีบวกก็
ลบครับ
เป็นลบสามเนาะ ทีนี้ ใครแต้มเยอะกว่ากันเยอะกันเท่าไหร่ อ่าย้ายมันลบนะคะ ใคร ตอบอะไรลูกสองลบสาม
ได้ลบหนึ่งครับ
ได้ลบหนึ่งนะคะ ได้ลบหนึ่งนะคะเพราะว่าทีมลบมีสามแต้มนะคะทีมบวกมีอยู่สองแต้มเพราะฉะนั้นทีมลบชนะเป็นหนึ่งแต้มก็เลยตอบว่า c เท่ากับลบหนึ่งนะคะ อ่าจริงไม่จริงนักเรียนก็ลองเอาลบหนึ่งมาแทนที่ c ดูก็ได้นะคะลบหนึ่งบวกสามลบหนึ่งบวกสามนะทีมบวกชนะสองแต้มนะคะทีมบวกชนะสองแต้มก็เอามาคูณกับหนึ่งส่วนสองก็จะได้สองส่วนสองซึ่งตัดกันได้เท่ากับหนึ่งจริงๆนะคะ งั้นข้อนี้ก็ ลบหนึ่งเป็นคำตอบของสมการนะคะถูกต้องนะ อ่าต่อไปค่ะข้อเจ็ดกับข้อแปดนะคะตัวอย่างข้อเจ็ดข้อแปดมันจะ ง่ายๆอยู่เพราะว่ามันจะมีแค่ตัวแปรเพียงแค่ตัวเดียวตำแหน่งเดียวนะแต่ข้อเก้าเนี่ยนะคะจะทำให้เราเห็นว่ามันไม่ได้มีแค่สมการที่มีตัวแปรตัวเดียวนะแต่ว่าตัวอย่างที่เก้าเนี่ยนะคะมันอ่ามันจะมีตัวแปรอยู่สองตำแหน่งนักเรียนสังเกตนะมันจะมี x อยู่สองตัว นะคะแต่ยังไงซะไอตัว x เนี่ยนะคะถ้าใช้ตัว x เหมือนกันแปลว่ามันคือตัวเลขเดียวกัน นะคะมันคือตัวเลขเดียวกันอยู่แล้วแต่เราไม่รู้ว่าตัวเลขนี้มันคืออะไรนะคะจะแทนค่าจะลองแทนค่าก็ยาก นะคะตัวเลขมีเยอะแยะมากมายจะลองมาแทนค่าแบบนี้ก็ยากเพราะฉะนั้นเราจะใช้การย้ายข้างนะคะทำยังไงล่ะครูถ้ามันมีสองตัวสามตัวสี่ตัวขึ้นไปแบบนี้นะตัวแปรนะให้ดูตัวแปรเป็นหลัก ดูตัวแปรก่อน อย่าเพิ่งไปดูไอ้ตัวสามไอ้เนี่ยไอ้บวกสามลบห้าเนี่ยบวกสามลบห้าอย่าเพิ่งไปดูนะคะตัวนี้จัดการง่ายนะคะแต่ไอ้ที่ตัวจัดตัวจัดการยากคือตัวแปรนะคะเนี่ยตัวนี้จัดการยากนะคะ จัดการยังไงล่ะครูก็ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งตัวก็ทำให้มันเหลือหนึ่งตัวให้ได้ นะคะทำยังไงล่ะครูก็ดูก่อนนะคะว่าหนึ่งอยู่ข้างเดียวกันหรือเปล่า ห้า เอ็กซ์ กับ สาม เอ็กซ์ เนี่ยมันอยู่ข้างเดียวกันของสมการหรือเปล่าเนี่ย ข้างเดียวกันไหมลูก
ไม่ได้อยู่ข้างเดียวกัน
ไม่ได้อยู่ข้างเดียวกันนะคะ ห้า เอ็กซ์ อยู่ซ้ายมือของสมการ สาม เอ็กซ์ อยู่ขวามือของสมการเพราะฉะนั้นครูจะต้องย้ายนะคะย้ายให้มันไปอยู่ฝั่งเดียวกันให้ได้นะคะทีนี้ย้ายไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครูก็ย้ายไปแล้วมันก็จะบวกลบกันได้แล้วทำให้เหลือ x เป็นตัวเดียว นะอ่ะเพราะมันเป็นยี่ห้อเดียวกันนักเรียนจำได้เนาะมันเป็นยี่ห้อเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนย้ายไปมันก็ไปรวมกันเหลือตัวเดียวเองนะคะเวลาย้ายนักเรียนเลือกที่ย้าย ห้า เอ็กซ์ ไปขวามือหรือเลือกที่จะย้าย สาม เอ็กซ์ มาซ้ายมือดี ย้ายตัวไหนดีเนาะ ย้ายตัวไหนดีคะ เลือกมา
ได้สาม เอ็กซ์ ครับ
ทำไมถึงเลือกย้าย สาม เอ็กซ์ ต้องมีเหตุผล เพราะอะไร ทำไมย้าย ห้า เอ็กซ์ ไปนู่นได้ไหม มีเหตุผลไหม อ้าวพี่ชน พี่ชนเงียบเลย อ่ะที่พี่ชนบอกว่าย้าย สาม เอ็กซ์ มานะคะไม่ไม่ทราบเหมือนกันเนาะเดี๋ยว อ่ะไม่มีเหตุผลใช่ไหม อ่ะก็คือว่านะคะจริงๆแล้วอ่ะ no เหตุผลนะพี่ชนบอกว่า no เหตุผลนะคะ จริงๆแล้วการย้ายเนี่ยนะคะเรามักจะย้ายตัวน้อยไปหาตัวมาก ที่พี่ชนบอกว่าย้าย สาม เอ็กซ์ มาถูกแล้วนะคะแต่ถามว่า ย้าย ห้า เอ็กซ์ ไปได้ไหมย้าย ห้า เอ็กซ์ ไปก็ได้ นะคะแต่การที่ย้ายตัวมากไปหาตัวน้อยเนี่ยมันจะทำให้เกิดการติดลบขึ้น นะคะอย่างเช่นถ้าหนูย้าย ห้า เอ็กซ์ ไป หา สาม เอ็กซ์ เนาะ นะคะเวลาย้ายเนี่ยนี่ครูก็ต้องพูดอีกอะเวลาย้ายครูย้ายไปเป็นอะไรย้ายไปหารหรือเปล่าเพราะว่าห้ามันคูณอยู่กับ x ไม่ใช่นะคะเราย้ายทั้งก้อนไม่ได้ย้ายแค่ห้าเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าทั้งก้อน ห้า เอ็กซ์ เนี่ยนะคะมันคือทีมบวกหรือทีมลบนะคะเนี่ยทีมบวกหรือทีมลบนะคะซึ่งมันไม่ได้เขียนอะไรไว้นะคะก็แปลว่ามันเป็นทีมบวก นะคะแปลว่ามันเป็นทีมบวกนะถ้ามันเป็นทีมลบมันจะเขียนให้เราแต่ถ้าไม่เขียนอะไรแปลว่ามันเป็นทีมบวก นะคะเวลาย้ายมาก็ต้องย้ายมาเป็นลบ ห้า เอ็กซ์ นะคะพอย้ายไปปุ๊บ ทำให้เกิดการติดลบขึ้น เพราะว่าสามลบห้านักเรียนสามลบห้ามันจะได้ติดลบ สอง เอ็กซ์ นะคะพอนักเรียนเห็นเครื่องหมายติดลบแบบนี้นักเรียนก็ ไม่อยากทำต่อ นะคะพอเห็นเครื่องหมายลบแล้วก็โอ้ยครูอะไรอ่ะลบอะไรอ่ะนะคะมันทำให้เกิดความสับสนได้แล้วก็ผิดได้ง่ายเพราะนักเรียนจะผิดพลาดเรื่อง เครื่องหมายซะมากเลยนะคะถ้าส่วนใหญ่เลยที่ผิดนะคะเพราะฉะนั้นครูเลยแนะนำ ว่าควรย้ายตัวน้อยมาหาตัวมากเพราะเวลานักเรียนย้ายตัวน้อยมาหาตัวมากเห็นไหมยังไงยังไงมันก็ได้บวกเสมอนะคะ ห้า เอ็กซ์ อยู่ที่เดิมแต่ครูจะย้าย สาม เอ็กซ์ มาเหมือนเดิมค่ะ สาม เอ็กซ์ อาณาเขตของมันอยู่ด้านหน้านะไอ้ไอ้ลบห้านี่คือ ลบนี่เป็นของเลขห้านะอย่าไปเอาอาณาเขตเข้ามานะเดี๋ยวเขากัดตายนะอ่ะเอาอาณาเขตตัวเองอาณาเขตตัวเองเนี่ย สาม เอ็กซ์ เนี่ยนะคะไม่ได้ย้ายแค่เลขสามเพราะฉะนั้นอย่าย้ายไปหารนะมันคูณย้ายไปหารสิครูไม่ใช่นะคะไม่ได้ย้ายแค่เลขสามเราย้ายทั้งก้อนเพราะฉะนั้นดูสถานะของมันซิ มันเป็นลบหรือมันเป็นบวกนะคะมันเป็นเครื่องหมายบวกในก้อนนี้นะก้อนก้อนที่ครูเขียนเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนี่นะมันเป็นบวกทั้งก้อนเลย เราก็ต้องย้ายมาลบนะคะเห็นไหมคะพอลบปุ๊บมันจะได้เป็นบวก สอง เอ็กซ์ ห้าลบสามมันจะได้ สอง เอ็กซ์ นะคะพอได้แบบนี้นักเรียนก็ชื่นใจนะคะเห็นว่ามันไม่ได้ติดลบนักเรียนก็จะไม่รู้สึกแบบเฮ้ยแบบใจสั่นนะคะใจเต้นนะคะพอเห็นเครื่องหมายลบปุ๊บเอาใจเต้นเลยนะคะสมองไม่ทำงานนะคะแต่พอเห็นเป็นบวกแบบนี้นักเรียนก็จะอ่าทำงานต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นครูถึงแนะนำว่าให้ย้ายข้างตัวน้อยไปหาตัวมาก เนาะเหมือนเวลาย้ายบ้านย้ายอะไรก็ตามแต่ย้ายขนของอะไรอย่างเงี้ยนะคะกองเยอะกับกองมากนักเรียนก็ควรจะเอากองน้อยอ่าไม่ใช่ดิกองน้อยกับกองมากใช่กองเยอะกองมากกองน้อยกับกองมากนักเรียนก็ถ้าไม่อยากให้เหนื่อยแรงนักเรียนนะนะนักเรียนก็จะย้ายกองน้อยไปหากองมาก เห็นไหมคะไม่ควรจะย้ายมากมาหาน้อยนะเสียเวลาเปลืองแรงนะคะเสียเหงื่อเยอะนะคะ ขี้เกียจนะคะเพราะนั้นเอาน้อยไปหามากดีกว่า สรุปแล้วนะคะก้อนนี้ครูก็เลยจะย้าย สาม เอ็กซ์ มาฝั่ง ซ้ายมือเหมือนที่พี่ชนแนะนำมานะคะพี่ชนบอกมา ครูก็จะเอา สาม เอ็กซ์ ไปก่อนอ้าวครูแล้วครูไม่สนใจเลขสามกับเลขลบห้าเลยเหรอครูบอกแล้วว่าเดี๋ยวค่อยไปสนใจมันก็ได้นะครูจะเอาตัวนี้ มาฝั่งนี้ค่ะชึบนะคะ สถานะมันเป็นลบนะคะพูดไปแล้วนะอย่าลืมนะ อย่าย้ายมาอย่าย้ายมาหารนะ เราย้ายทั้งก้อนนะคะย้ำแล้วย้ำอีกแต่ก็จำไม่ได้อยู่ดี อ่า พยายามจำให้ได้นะใครที่จำได้จำแม่นรู้หลักการรู้วิธีการจะได้เปรียบคนอื่นนะคะ ทีนี้ฝั่งขวามือเราก็จะเหลือแค่ลบห้าตัวเดียวที่เป็นเจ้าถิ่นครองอยู่ทีนี้บวกสามลาครูเอาบวกสามไปไว้ไหนครูก็ย้ายบวกสามสวนทางมาเลยนะคะทำไมต้องย้ายสวนทางมาละครูจากบวกสามย้ายมาเป็นลบสาม เนื่องจากว่า เราเห็นแบบนี้นักเรียนพยายามมองเป็น เกรดผลไม้หรือเกรดเสื้อผ้าก็ได้นะคะ แบ่งเกรดอ่ะเหมือนนักเรียนเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วพยายามแบ่งเกรดเพื่อที่จะขายในคนละราคานะคะ ของที่มีเกรดดีก็คือพวกที่มีตัวแปรติดแบบนี้นะคะก็ย้ายมันมาฝั่งเดียวกันนะคะประเภทเดียวกันเกรดเดียวกันก็ย้ายมาฝั่งเดียวกันเพื่อขายราคาเดียวกัน นะแต่ถ้าไอ้พวกนี้นะคะพวกที่เป็นตัวเลขที่มันมีตัวแปรติดแบบนี้นะคะมันก็ไม่ได้มีเกรดไม่ได้มีอะไรก็เปรียบเสมือนพวกผลไม้ที่มัน ตกค้างหรือว่าผลเล็กกว่าเพื่อนหรืออะไรแบบนี้นะคะก็ย้ายมาไว้ฝั่งเดียวกันนะคะก็ย้ายมาไว้ฝั่งเดียวกัน นะคะแบบนี้เราก็แยกประเภทได้แล้วนะคะพอแยกประเภทได้แล้วโอ้ง่ายเลยครูนะคะง่ายเลย ห้า เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ ก็เลยเหลือ สอง เอ็กซ์ นะคะลบห้าลบสามมีค่าเท่าไหร่ลูกลบห้าลบสามทีมเดียวกันไหมเนี่ย
ลบแปดครับ
อ่าทีมเดียวกันเนาะดูอาณาเขตของมันอาณาเขตมันคืออยู่ข้างหน้ามันนี่นะอาณาเขตมันเป็นลบ เป็นลบนะคะเพราะฉะนั้นทีมลบทั้งคู่เลยก็ได้เป็นลบแปดนะคะลบแปดเราย้ายอะไรมาอีก ย้ายอะไรมาอีก
ครับ
ย้ายสองมาทำอะไร
หารครับ
มันคูณอยู่เราจะย้ายมาหารนะคะเพราะฉะนั้นลบแปดหารสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
ลบสี่ครับ
ลบสี่ค่ะนี่ จริงไม่จริงเอาลบสี่ไปแทนดูก็ได้นะลบสี่ไปแทน x ดูนะคะห้าคูณ x ก็คือห้าคูณลบสี่นั่นเองก็ได้ลบยี่สิบลบยี่สิบมาบวกสามทีมลบชนะไปสิบเจ็ดแต้มอ่ะแปลว่าฝั่งฝั่งซ้ายมือเราได้ลบสิบเจ็ดนะดูซิมันจะเท่ากับฝั่งขวาไหม นะคะอ่า x ก็ยังเป็นลบสี่เหมือนเดิมนะเพราะว่าเราได้คำตอบมาคือ x ลบสี่นะคะเอาสามคูณกับลบสี่ได้ลบสิบสอง ลบสิบสองลบห้าอ๋ออันนี้ก็ลบอันนี้ก็ลบทีมเดียวกันเอาแต้มรวมกันได้ลบสิบเจ็ดนะคะอ้าวทั้งซ้ายทั้งขวาเท่ากันจริงๆด้วยเพราะฉะนั้น ที่เราบอกว่า x เท่ากับลบสี่นั่นน่ะถูกต้องนะคะ นี่อันนี้เป็นวิธีเช็คง่ายๆนะ โอเค